สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ มีเรื่องมาเมาส์ค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะ มีเรื่องมาเมาส์อันนี้นายไปเจอมาในเฟซส่วนตัวนะในเฟซส่วนตัวแต่นายก็อยากมาเมาส์ในเพจเนาะก็คือในเฟซส่วนตัวเนี่ยคือ นายก็จะเจอแบบว่ารูปแบบที่ว่าผู้ชายที่ เขาเรียกอะไรล่ะ add เรามานะพอนายรับ add ปุ๊บเนี่ยก็จะ ส่งข้อความ direct มาทันทีปั๊บเลยเพื่อนๆค่ะแบบว่าเหมือนระบบอัตโนมัติเลยเพื่อนๆค่ะอันนี้คือนายเจอบ่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเฟซส่วนตัวเนี่ยคือ นายก็ยังผู้ติดตามคือยังไม่ถึง 5,000 คนนั่นเองไอ้เป้าหมายของนายคือจะรับทุกคน <laughs> จะรับทุกคนนะใคร add เพื่อนมาเนี่ยคือนายก็คืออยากจะรับหมดเนาะอยากจะรับหมดแต่ข้อเสียก็คือและส่วนมากก็จะเป็นพวกฝรั่งนั่นเองชื่อฝรั่งแล้วกันหน้าตาดีโปรไฟล์แบบว่าสวยหรูหล่อล่ำเลยเพื่อนๆค่ะหล่อมากนะเพื่อนๆค่ะ แล้วทำไงล่ะเราก็รับไงเราใจอ่อนเนาะใจอ่อนเห็นผู้ชายหล่อไม่ได้ก็รับไงพอรับปุ๊บ ส่งข้อความ direct มาปั๊บไม่เท่านั้นไม่หยุดเท่านั้นวิดีโอคอลมาทันทีเพื่อนๆค่ะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงอะคะ บล็อกให้ไวเลยเพื่อนๆค่ะบล็อกให้ไวนะครับเพื่อนๆค่ะกลัวค่ะกลัวผู้ชายหล่อกลัวผู้ชายหล่อนะเพื่อนๆค่ะเนาะไม่อยากจะเสี่ยงนะเพื่อนๆค่ะถ้าใครๆเจอแบบนี้ในเฟซส่วนตัวหรือว่าในเพจก็เพื่อนๆค่ะทางที่ดี บล็อกให้ไวค่ะเพื่อนๆค่ะเตือนจากใจนะครับเพื่อนๆค่ะ